ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลโครงการ Life One Wireless จาก AP ไทยครับ โครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะครับ ผมจะนำเอาข้อมูลโครงการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมที่น่าสนใจเนี่ย มาเจาะลึกเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งโครงการที่เราเลือกมาคุยกันในวันนี้ครับ คือโครงการ Life One Wireless จาก AP ไทยนะครับ โครงการนี้จะมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นของโครงการกันก่อนนะครับ โครงการ Life One Wireless นะครับ เป็นโครงการจาก Developer AP ไทยจำกัดมหาชนนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุนะฮะ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กทม นะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ สี่ ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ลักษณะตัวอาคารนะครับ เป็นอาคาร High Rise นะครับ สี่สิบสาม ชั้น หนึ่ง อาคารด้วยกันครับจำนวนยูนิตทั้งหมดในโครงการนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ยูนิตด้วยกันครับ มาคุยถึงเรื่อง type ห้องในโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการนี้จะมี type ห้องอยู่ สาม type หลักๆด้วยกันครับ คือ type แรกเป็น type Studio นะฮะ ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ type ที่ สอง คือ type one bedroom นะครับ ขนาด สามสิบห้า ไปจนถึง สี่สิบสาม ตารางเมตรครับ และ type สุดท้ายนะครับ คือ type two bedroom นะครับ ขนาด สี่สิบห้า ไปถึง หกสิบสาม ตารางเมตรนะครับ ก็มี สาม type หลักๆนะครับ Studio one bed two bed นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยครับ ผมอยากชวนทุกคนมาคุยถึงเรื่องการจัดวาง layout นะฮะ และเรื่อง Facility ต่างๆ ในโครงการ Life One Wireless กันนะครับ โครงการ Life One Wireless นะครับ เป็นโครงการคอนโดมิเนียม สี่สิบสาม ชั้น หนึ่ง อาคารที่ตั้งติดอยู่กับถนนวิทยุเลยนะครับโดยส่วนแรกเนี่ยครับ ถ้าเราเข้าจากโครงการมาครับ เราจะมาเจอกับส่วน drop off ก่อนนะ ซึ่งโซน drop off ตรงนี้ต้องบอกว่าโครงการเขาทำมาแบบหรูหรามากนะครับ ดูดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราเชื่อมต่อลงจากส่วน drop off นะครับ เข้าไปเราจะไปเจอกับ main lobby ครับ ซึ่ง main lobby ตรงนี้บริเวณชั้นหนึ่ง หรือโถงต้อนรับต่างๆในชั้นหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะออกแบบมาให้เป็นโทน marble นะครับ ให้มีความหรูนะฮะ เวลามีแขกไปใครมาเนี่ยสามารถใช้พื้นที่บริเวณล็อบบี้ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่รับแขกได้นะครับ และนอกเหนือจาก main lobby แล้วนะฮะ ก็จะมีห้อง library นะครับ semi outdoor lobby นะครับ ซึ่งบริเวณภายนอกของตัวอาคารนะครับ ก็จะมีการจัดเป็นพื้นที่สีเขียวไว้ให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการกันด้วยครับ พอขึ้นมานะฮะ ในส่วนชั้น สอง ชั้นสามเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ของสำนักงานโครงการอยู่นะครับ แล้วในส่วนพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น สี่ ไปจนถึงชั้น แปด นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของพักอาศัยรวมกับโซนลานจอดรถนะครับ ควบกันไปนะฮะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ parking rate นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถของโครงการ Life One Wireless เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ พอขึ้นมาที่ชั้น สิบ นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนที่พักอาศัยของลูกบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าชั้นนี้นะฮะ ตรงกลางของตัวอาคารนะครับ ถ้าดูจาก master plan ด้านซ้ายเนี้ยนะครับ ก็จะมีการวางพื้นที่ส่วนกลางนะครับเอาไว้ให้ลูกบ้านได้มาใช้บริการกันครับ พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ก็จะมีทั้งสวนลอยฟ้านะครับบนชั้นสิบก็คือจะมีต้นไม้ใหญ่ๆรายล้อมไว้นะครับ มี pavilion ไว้ให้ลูกบ้านได้มานั่งพักผ่อนกันนะครับชมวิวบนชั้นสิบนี้ได้นะครับซึ่งชั้นสิบตรงนี้ค่อนข้างเหมาะนะฮะกับการมานั่งพักผ่อนนั่งชมบรรยากาศนะครับชมธรรมชาติชมวิวที่ทางโครงการเขาได้จัดไว้ให้ครับอ่ะและผมลืมบอกไปเลยนะครับว่า อาคาร Life One Wireless นะครับเขาจะออกแบบอาคารมาเป็นรูปตัว Z นะครับตัว Z อย่างนี้นะฮะซึ่งไอ้ตรงลานจอดรถหรือส่วนกลางต่างๆตั้งแต่ชั้นสองไปถึงถึงชั้นสิบครับมันจะอยู่ตรงกลางรูปตัว C จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับส่วนของตัวอาคารหลักที่เป็นอาคารพักอาศัยเลยนะครับซึ่งพอเลยชั้นสิบไปแล้วอ่ะไอ้ตรงกลางมันจะไม่มีแล้วนะฮะจะเป็นส่วนพักอาศัยของลูกบ้านทั้งนั้นเลยนะครับในชั้นถัดมานะครับตั้งแต่ชั้นสิบเอ็ดไปจนถึงชั้นสี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นชั้นอาคารพักอาศัยของลูกบ้านทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีส่วนอื่นเลยนะฮะแต่พอขึ้นมาชั้นชั้นบนนะครับชั้นสี่สิบสองชั้นสี่สิบสามเนี่ยจะเป็นชั้นที่ได้เริ่มมีการวาง main facility ไว้แล้วนะฮะชั้นสี่สิบสองเนี่ยครับก็จะมี rooftop garden นะครับสวนบนชั้นดาดฟ้านะฮะมี theater room นะฮะ roof highway bar นะครับแล้วก็ sky bar นะฮะบนชั้นสี่สิบสองนี้และชั้นสี่สิบสามนะครับเป็นชั้นบนสุดแล้วนะฮะชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นที่มีการใส่สระว่ายน้ำแบบพาโนรามาวิวสามร้อยหกสิบองศาไว้เลยนะครับโดยตัวสระเนี่ยมีขนาดสามสิบคูณห้าเมตรนะฮะซึ่งค่อนข้างเป็นสระที่กว้างนะฮะระยะนี้ว่ายออกกำลังกายแบบจริงจังได้เลยนะครับและด้านข้างสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นโซนจากุชี่นะฮะมานั่งพักผ่อนนะครับรับบรรยากาศวิวเมืองในมุมสูงได้เลยครับและบนชั้นสี่สิบสามเนี่ยนะครับก็จะมีห้อง fitness room นะครับวิ่งออกกำลังกายไปหรือ weight training ไปนะครับแล้วก็ take วิวเมืองในมุมสูงได้เลยนะครับมาคุยกันถึงสถานที่ตั้งของโครงการ Life One Wireless กันบ้างนะครับโครงการ Life One Wireless นะครับตั้งอยู่ติดกับถนนวิทยุเลยนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะพอทราบกันดีนะฮะว่าถนนวิทยุเนี่ยเป็นถนนสายสำคัญมากๆนะครับของกรุงเทพนะฮะถนนเส้นนี้ฮะสามารถเดินทางไปยังส่วนต่างๆภายในตัวเมืองอย่างสะดวกแบบสะดวกมากๆเลยฮะเอาเรื่องรถยนต์ส่วนตัวก่อนนะครับถ้าเราออกจากหน้าโครงการมาเนี่ยฮะแล้วออกมาถึงถนนสุขุมวิทเนี่ยเราสามารถใช้ถนนสุขุมวิทนะฮะเดินทางเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆของตัวเมืองหลักๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีลมสาทรสุขุมวิทอโศกต่างๆนะครับไปได้สะดวกสบายมากเพลินจิตด้วยก็คือถึงเลยว่างั้นเถอะฮะเส้นเพลินจิตนะครับดังนั้นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าผมว่าสะดวกมากๆเลยนะครับไปยังตัวเมืองสำคัญสำคัญได้ง่ายมากนะฮะและอีกเรื่องคือเรื่องการขึ้นทางด่วนครับจากตัวโครงการนะฮะถ้าเราออกทางถนนเพชรบุรีนะฮะเลี้ยวนิดนึงเนี่ยเราสามารถขึ้นทางด่วนได้เลยด้วยนะครับเข้าไปยังส่วนต่างๆของตัวเมืองได้ก็เป็นว่าสะดวกสบายมากนะครับในการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะฮะเรื่องรถยนต์ส่วนตัวโอเคแล้วใช่ไหมฮะเรามาดูเรื่องการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะกันบ้างครับตัวโครงการนะฮะสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้กับตัวโครงการที่สุดนะครับคือสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีเพลินจิตครับซึ่งระยะทางจากสถานีนะฮะมาจนถึงหน้าโครงการเนี่ยอยู่ที่หกร้อยเมตรซึ่งมันก็พอเดินได้นะครับจากเกณฑ์มาตรฐานของผมเนี่ยถ้าไม่เกินห้าร้อยเมตรอ่ะมันคือพอเดินได้สบายๆนะครับหกร้อยเมตรเลยมาหน่อยผมว่าเออก็ก็พอเดินได้นะไม่ได้ไกลเลยนะครับ อีกทั้งนะฮะถนนวิทยุเนี่ยถนนข้างทางนะครับสะอาดสะอ้านเดินสะดวกสบายมากต้นไม้ก็เยอะด้วยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับทั้งการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถสาธารณะทั้งคู่เลยนะครับมาถึงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของตัวโครงการกันบ้างครับตัวโครงการเนี่ยนะครับเอ่อมันอยู่ใกล้กับห้างใหญ่คือห้างใหญ่จริงๆของกรุงเทพเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Central Embassy นะครับเซ็นทรัลชิดลมเกรสรพลาซ่าสยามพารากอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คือใกล้มากนะฮะเดินไปหน้าปากซอยขึ้น บี ที เอส ไปต่อนู่นนี่นั่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับซึ่งต้องเรียกว่าตรงนี้มันเป็นใจกลางเมืองจริงๆเลยนะครับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆอาหารการกิน สถานศึกษาสถานพยาบาลห้างสรรพสินค้าต่างๆครบจริงๆนะครับเอาเป็นว่าเรื่องตรงนี้ครบถ้วนมากๆครับมาคุยกันถึงเรื่องราคาซื้อขายและก็ราคาเช่านะครับในตลาดของราคา Life One Wireless กันบ้างนะครับว่ามีราคาซื้อขายราคาเช่ากันเท่าไหร่บ้างนะครับต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้ที่ผมทำ research มาครับเป็นข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและผมไป research มาจากข้อมูลเว็บไซต์ประกาศอสังหาริมทรัพย์นะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเกิดจะไปดูเนี่ยลองไปเช็คอีกทีนะครับราคาขายของโครงการ Life One Wireless นะครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งราคาต่อตารางเมตรตรงนี้ฮะมันต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งเลย type ห้องและก็ชั้นห้องสภาพห้องต่างๆนานารวมๆกันนะครับโดยส่วนมากนะครับห้องที่อยู่ชั้นสูงกว่านะครับมันก็จะราคาต่อตารางเมตรแพงกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมาถึงราคาเช่ากันบ้างครับราคาเช่าตอนนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง หกหมื่น บาทเลยนะครับซึ่งราคาเช่าเนี่ยค่อนข้างเป็นเล้งกว้างนะฮะแต่ว่าราคาต่ำสุดก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวชิดลม หรือเส้นสุขุมวิทอย่างเงี้ยครับราคาพอเช่าได้ไม่แพงมากนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น นี่ก็เยอะอยู่นะครับในเรทประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาคุยกันว่าในกรณีที่เราอยากจะวางแผนในการซื้อห้องในโครงการ Life One Wireless สักห้องหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการจัดเตรียมการไฟแนนซ์เงินยังไงบ้างนะครับผมขอสมมุติให้นะครับราคาเริ่มต้นของโครงการเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า ล้านบาทจริงๆไม่ได้สมมุติหรอกครับมันคือราคาจริงณตอนนี้นะฮะที่มีขายอยู่ในตลาดนะครับ สามจุดเก้า ล้านบาทเป็นห้องเริ่มต้นนะครับห้องไซส์สตูดิโอนะครับ สามจุดเก้า ล้านบาทนะฮะเราจะซื้อนะครับโดยการกู้ธนาคารนะครับ กู้โดยใช้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและระยะเวลาผ่อนธนาคารอยู่ที่ สามสิบ ปีครับเมื่อเราเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเข้ามาคำนวณในสูตรนะครับเราจะได้ออกมาว่าเราจะต้องผ่อนชำระต่อเดือนนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทครับอีกครั้งนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับตัวเลขตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ในกรณีว่าเรากู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะไม่ได้ใส่เงินดาวและอีกทั้งนะครับเราใช้ดอกเบี้ยถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยมันจะไม่ถึงเจ็ดหรอกนะครับมันจะต่ำลงมาอีกยิ่งสามปีแรกครับดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดดอกเบี้ยที่ต่ำลงมา มันจะไม่ถึง สองหมื่นหกพัน หรอกครับ แต่ผมขออนุญาตใช้ สองหมื่นหกพัน เพราะว่าเป็นค่าเผื่อเหลือเผื่อขาดความปลอดภัยทุกคนแล้วกันนะครับ มาถึงช่วงความเห็นส่วนตัวของผมนะครับของโครงการ Life One Wireless กันบ้างครับ คือโครงการ Life One Wireless นะครับเป็นโครงการที่ได้รับความนิยมและได้รับความตอบรับดีมากๆเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าสภาพคล่องดีกันมากๆ ข้อแรกเลยเนี่ยฮะเหตุผลเป็นเพราะว่าราคาต่อตารางเมตรของเขาไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับ location ของเขาที่ตั้งอยู่บนถนนวิทยุอีกทีนะฮะถนนวิทยุ ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยเริ่มต้นแค่แสนห้าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่โอเคมากๆเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การเดินทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะนะฮะ บี ที เอส นะครับก็สะดวกสบาย การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็โอเคนะครับ เดินทางออกได้สองสายเลยสุขุมวิทก็ออกได้นะครับเพชรบุรีก็ออกได้ขึ้นทางด่วนได้ง่าย ๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยโครงการนี้มันจึงถูกรายล้อมนะครับ ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เดินทางก็ง่ายนะจึงไม่แปลกเลยใช่ไหมครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ และโครงการนี้เนี่ยถูกการันตีโดยผู้สร้างคือ AP ไทยนะครับซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เจ้าใหญ่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวสูงนะครับ อีกทั้งนะฮะโครงการนี้ถูกออกแบบมาในคอนเซปต์ Modern Thai Colonial นะครับ คือเนื่องจากถนนวิทยุอะครับเป็นถนนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะครับ ถนนเส้นนี้จะมีสถานทูตต่างๆ อยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นการออกแบบโครงการ Life One Wireless เนี่ยครับจึงมีการออกแบบนะครับให้มีความเป็นไทยผสมผสานได้กลิ่นอายของชาติตะวันตกนะครับกันอย่างลงตัวนะฮะสังเกตจากนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางโทนสีของตัวอาคารนะครับจุด drop off main lobby นะครับอีกทั้งนะไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น สิบ หรือชั้นดาดฟ้า สังเกตว่าโครงการนี้ครับเขาให้ความสำคัญในเรื่องพื้นที่สีเขียวเป็นอย่างมากนะครับมีการใส่ต้นไม้นะครับไม้ใหญ่ไม้พุ่มต่างๆนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความร่มรื่นและเพิ่มทัศนียภาพให้กับลูกบ้านนะครับดังนั้นโครงการนี้เนี่ยนอกจากทำเล location เขาจะวางไว้ใน location ที่ดีมากๆแล้วนะครับโดยรอบตัวโครงการตัวโครงการเองนะครับถูกออกแบบนะครับมาอย่างสวยงามมากๆนะครับก็เลยคิดว่านะฮะโครงการนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่น่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับคนที่กำลังสนใจโครงการคอนโดนะครับบนถนนวิทยุนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ดีมากๆนะครับราคาค่าเช่าก็โอเคเลยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเอาข้อมูลโครงการไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะครับฝากกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับผมคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ